บ้านพักครูเคมี บ้านเลขที่ สองเก้าเก้า หมู่ สิบสอง ตำบลสามแยก อำเภอเลิงนกทา จังหวัดยโสธร ขอเชิญจูงมือแขกผู้มีเกียรติที่รักและเคารพทุกท่าน พบและสัมผัสการสอนหน้าคอม ณ บัดนี้ครับ
ลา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 มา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 ออกมาเต้นลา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 มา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 ออกมาเต้นซุปเปอร์วาเลนไทน์ซุปเปอร์วาเลนไทน์เชิญร่วมใจสนุกกันทุกทุกคนซุปเปอร์วาเลนไทน์
เอาละครับวันนี้พบกับครูคมกิจนะครับหรือ krukhoon นะครับวันนี้เคมีสายฮาว่ากันด้วยเรื่องเลข oxidation นะครับใน part ที่หนึ่งมันมีหลาย part นะครับแต่ part นี้เป็น part เบื้องต้นก่อน part ที่หนึ่งเลข oxidation บางทีเราอาจจะเรียกว่า oxidation number นะครับ number เป็นจึงได้นะครับแล้วเลข oxidation นั้นเป็นยังไงนะครับมาดูกันวันนี้เราจะได้เห็นแล้วนะครับเรียนครับอ้าวดูนะครับเลข oxidation หรือตัวย่อว่า on จุดนะครับไม่ใช่ on นะครับไม่ใช่ on นะครับนักเรียนอย่าเป็น on เด็ดขาดนะครับอย่าเป็น on เด็ดขาดนะครับเพราะว่านะครับถ้าเป็น on ปุ๊บมันจะอยู่ข้างบนจะไม่ใช่ตัวย่อนะครับเพราะฉะนั้นตัวย่อต้องมีจุดอยู่ด้านหลังเสมอนะครับจุดอยู่ด้านหลังเสมอนะครับตัวย่ออย่างเช่นดชจุดนะครับมาดูเลข oxidation นี่แปลนะครับตัวย่อ on ค่าประจุไฟฟ้าสมมุติสมมุติก็คือติดต่างนะครับติดต่างว่ายังไงมันเป็นจังไหนนะครับติดต่างเอาสี่บวกหนึ่งบวกสองเป็นยังไงมันมีกฎเกณฑ์นะครับนักเรียนมันมีกฎเกณฑ์ไม่ใช่ว่ามันจะไม่มีกฎเกณฑ์แต่มันติดต่างตัวที่ตัวแดนนะครับของธาตุโดยคิดจากจำนวนอิเล็กตรอนที่ให้ได้รับหรือใช้อิเล็กตรอนร่วมกันกับอะตอมตามเกณฑ์ครับตามเกณฑ์ที่กำหนดขึ้นไม่ใช่กำหนดไปตัวที่ตัวแดนนะจ๊ะนะครับเพราะฉะนั้นเรามาดูก่อนความสัมพันธ์นะครับวิชาเคมีถ้าไม่ได้ตารางธาตุก็เหมือนกับวิชาคณิตศาสตร์ที่ไม่ได้แม่สูตรคูณนะจ๊ะเพราะฉะนั้นต้องท่องตารางธาตุให้ได้นะครับต้องท่องตารางธาตุให้ได้ตารางธาตุของเราก็ง่ายมากนะครับท่องไปเลยครับแปดหมู่ถ้านักเรียนนับดูดีๆครับจากไฮโดรเจนจนถึงเรดอนนั้นจะมีเท่ากับสี่สิบสี่ตัวเหมือนกับพยัญชนะไทยเป๊ะๆเลยกอไก่ถึงฮอนฮูกนะครับโดยในตารางธาตุนั้นมีเลขออกซิเดชันต่างๆเมื่อเกิดเป็นสารประกอบนะครับดังแสดงในตารางที่ครูให้ไปแล้วนะครับนักเรียนดาวน์โหลดชีตแล้วนะครับอย่างเช่นนะครับหมู่หนึ่งนะครับหมู่สองหมู่สามจะสังเกตเห็นว่าจะมีเลขออกซิเดชันนะครับตามหมู่นะครับตามหมู่คือค่าใครค่ามันค่าใครค่ามันนะครับหมู่หนึ่งบวกหนึ่งหมู่สองบวกสองหมู่สามบวกสามจะรู้ได้ยังไงว่าหมู่ไหนหมู่หนึ่งเราก็ต้องท่องครับท่อง มีวิธีที่ง่ายกว่านั้นไหมมีครับวิธีจำตารางธาตุที่ง่ายๆมากนะครับแต่นักเรียนเรียนผ่านมาแล้วแล้วแต่ trick นะครับ มีบางคนใช้ตัวย่อก็มีครับอย่างเช่นหมู่หนึ่ง Li ลิเธียม Na โซเดียม K โพแทสเซียม R รูบิเดียม C S ซีเซียม Fr แฟรนเซียมนะครับเราก็สามารถเล่นได้น้องมันนะครับเลนาลากูซิฟาเลนาลากูซิฟาเลนากาซิฟานะครับไล่ก็คือ Li ไล่นะครับ Na คือนานะครับกาก็ K นะครับกาลูก็รูบิเดียมนะครับ C ก็ C S ซีเซียมและ Fr ก็คือแฟรนเซียมอันนี้ตารางธาตุยังมีครบนะจ๊ะนักเรียนจ๋านะครับ แต่เราให้มาเป็นส่วนใหญ่นะครับส่วนใหญ่เพราะนั้นนักเรียนต้องท่องตารางธาตุได้เพื่อจะเป็นพื้นฐานในการหาเลข oxidation นะครับ oxidation จากนั้นมาดูครับแต่ละตารางจะเห็นว่าเลข oxidation นั้น นะครับเป็นยังไงมีค่าเป็นยังไงครับส่วนมากเราสังเกตเห็นแล้วว่านะครับมันจะไม่เกินหมู่ของมันอย่างเช่นไนโตรเจนก็จะสูงสุดก็คือห้า นะครับห้านะครับหรือหมู่เจ็ดครับเป็นลบหนึ่งก็จริงนะครับลบหนึ่งแต่ว่าสูงสุดก็ไม่เกินบวกเจ็ดของหมู่ของมันนะครับอันนี้ให้นักเรียนเข้าใจนะครับ โดยมีข้อเพิ่มเติมครับอันนี้เอาไว้อ่านเองนะครับหากอยากรู้ว่ามันเป็นจังไดเพิ่มยังไงนะครับก็ดูเพิ่มเติมได้นะครับวันนี้ครูจะมาสรุปเป็น concept เลยหลักการเลยว่าเราจะหาเลข oxidation ยังไงนะครับยังไงไปดูกันน่าจะมีเพลงแรปมั่งนะเนี่ยโยโย่นะครับมาดูครับก่อนอื่นนะครับหลักเกณฑ์การหาเลข oxidation เราจะต้องมาดูก่อนนะครับว่ามันเป็นยังไงนะครับข้อที่หนึ่งครับเลข oxidation ธาตุอิสระทุกธาตุนะครับ ไม่ว่าจะเป็นธาตุหนึ่งโมเลกุลหรือธาตุกี่อะตอมก็แล้วแต่นะครับมีค่าเท่ากับศูนย์ต้องเป็นศูนย์นะครับอิสระคือศูนย์ freedom เสรีภาพมากเลยนะครับห้อยสองห้อยสามห้อยสี่ก็แล้วแต่นะครับ เพราะฉะนั้นอย่างเช่นไฮโดรเจนไนโตรเจนออกซิเจนนะครับตัวนี้เป็นก๊าซอิสระเพราะนั้นเลขออกซิเดชันเป็นศูนย์ก็เหมือนกับคนที่เป็นอิสระเสรีเป็นโสดครับไม่มีอะไรเหนี่ยวรั้ง ก็มีค่าประจุเป็นศูนย์นะครับเลขออกซิเดชันในไฮโดรเจนนะครับไฮโดรเจน นะครับเราจะเห็นในตารางธาตุว่าไฮโดรเจนนั้นจะโยงไปที่หมู่เจ็ดและก็หมู่หนึ่งใช่ไหมครับเพราะฉะนั้นก็จะมีเลขออกซิเดชันคือเป็นไปได้สองค่าก็คือถ้ารวมตัวกับ นะครับถ้ารวมตัวกับอะโลหะ อะโลหะนะครับก็จะได้บวกหนึ่งครับแต่ถ้ารวมตัวกับโลหะนะครับเช่นโซเดียมไฮไดรด์แคลเซียมไฮไดรด์นะครับไฮโดรเจนก็จะมีค่าเท่ากับลบหนึ่งอันนี้คือเลขออกซิเดชันของไฮโดรเจนนะครับเพราะฉะนั้นโดยพื้นฐาน เอช วัน เอช วัน นะครับ เอช วัน เอช วัน นะครับ เอช วัน หนึ่งอยู่แล้วก็ต้องเป็นหนึ่งนะครับคราวนี้ออกซิเจนครับในสารประกอบทั่วไปคือลบสองครับเพราะฉะนั้น O ลบสองนะครับ O ลบสอง O ลบสอง O ลบสองนะครับแล้วก็ถ้าอยู่ในสารประกอบเปอร์ออกไซด์นะครับคือลบหนึ่งอันนี้คืออะไรครับไฮโดรเจนเปอร์ออกไซด์หรือน้ำยาล้างเล็บที่เรารู้จักกันดีนะครับเอามาล้างแผลก็ได้แบเรียมออกไซด์นี้ครับมีเลขออกซิเดชันของออกซิเจนคือลบหนึ่ง ในสารประกอบซูเปอร์ออกไซด์ครับซูเปอร์ออกไซด์มีเลขออกซิเดชันเท่ากับ ลบหนึ่งส่วนสองและในสารประกอบ โอ เอฟ สอง ก็คือ ออกซิเจนฟลูออไรด์เท่านั้นนะครับเท่านั้น โอ เอฟ สอง ตัวเดียวเท่านั้นจำเลยว่า วิชาเคมีถ้าออกข้อสอบส่วนมากก็จะออกข้อยกเว้น ข้อยกเว้นส่วนมาก ยกเว้นคืออะไรที่มันแตกต่างจากเพื่อน อันนี้คือมันต่างจากเพื่อน โอ เอฟ สอง มีเลขออกซิเดชันเท่ากับบวกสองนะครับ บวกสอง บวกสองนะครับ บวกสอง โอ เอฟ บวกสอง อ่า เลขออกซิเดชันของไอออนประกอบไปด้วยอะตอมชนิดเดียวกันจะมีค่าเท่ากับประจุที่แท้จริงของไอออนนั้น อย่างเช่นถ้ามีประจุปุ๊บก็แสดงว่าเลขออกซิเดชันนั้นมีประจุตามนั้นนะครับ อย่างเช่น เอ็ม จี สอง บวกไอออนก็จะมีเลขออกซิเดชันคือบวกสองนะครับ สารประกอบใดๆเมื่อผลรวมออกซิเดชันทั้งหมดนะครับเท่ากับศูนย์นะครับ คือไม่ว่าจะเกิดเป็นสารประกอบอะไรจะต้องมีผลรวมของเลขออกซิเดชันเท่ากับศูนย์นะครับ เท่ากับศูนย์ไอออนหรือประกอบไปด้วยอะตอมมากกว่าหนึ่งชนิดนะครับ ผลรวมของเลขออกซิเดชันจะเท่ากับประจุที่แท้จริงของไอออนนั้น อย่างเช่นซัลเฟตไอออนนะครับ มีประจุคือสองลบก็มีเลขออกซิเดชันเท่ากับลบสอง นักเรียนจะสังเกตเห็นว่าเมื่อมีประจุนะครับ เครื่องหมายจะอยู่ข้างหลังนะครับ เครื่องหมายอยู่ข้างหลัง เช่นสองลบหนึ่งบวกนะครับ อันนี้ประจุอยู่ข้างหลัง แต่ถ้าเป็นเลขออกซิเดชันก็คือลบสองกับบวกหนึ่งอย่างนี้ครับจำไว้ดีๆนะครับคนละอย่างกัน ข้อเพิ่มเติมถ้าอย่างนั้นเราก็สรุปได้แล้วนะครับว่านะครับสรุปได้แล้วนะครับว่าอ่ามัน <coughs> นะครับ เพราะฉะนั้นข้อเพิ่มเติมของเรานะครับ อย่างเช่นธาตุหมู่หนึ่งเราสรุปแล้วครับหนึ่ง สอง สาม ก็คือมีเลขออกซิเดชันตามหมู่บวกหนึ่งบวกสองและบวกสามนะครับ เพราะฉะนั้นท่องตารางธาตุได้หมู่หนึ่งหมู่สองหมู่สามปีปีลอยลำไม่มีปัญหานะครับ ก็คือเลขออกซิเดชันเป็นอย่างนั้นอยู่แล้วนะครับธาตุอโลหะส่วนใหญ่มีเลขออกซิเดชันนะครับ อย่างเช่นหมู่เจ็ดนะครับ หมู่เจ็ดมีเลขออกซิเดชันยืนพื้นเลยก็คือลบหนึ่งนะครับ หมู่เจ็ดนะครับลบหนึ่งเลยนะครับลบหนึ่งนะครับหมู่เจ็ดยืนพื้นเลยนะครับ ส่วนนะครับธาตุ transition ส่วนใหญ่ก็จะมีเลขออกซิเดชันอะไรได้หลายค่านะครับ หลายค่า ซึ่งจะเป็นใน part สองต่อไปนะครับ หรืออาจจะติดตามตอนต่อไปก็แล้วแต่นะครับ ซึ่งวันนี้นะครับเราจะเอาง่ายที่สุดเพราะเป็นการปรับพื้นฐานนะครับ ก็จะเฉพาะธาตุที่อยู่ในหมู่ A นะครับ หรือธาตุ representative ก่อนนะครับมาดูการหาเลข oxidation ครับ การหาเลข oxidation นะครับ อันนี้เป็นแบบวิธีการทางคณิตศาสตร์นะครับ ทางคณิตศาสตร์ หาตามลำดับตาม step นะครับ แต่ครูก็มี trick เอาง่ายๆถึงนะครับมาดู อันดับแรกสมมุติเลข oxidation ที่ต้องการหานะครับ อันที่สองนำค่าเลข oxidation นะครับ เหล่านั้นนะครับ ที่ทราบแล้วนะครับ มาหาเขียนในสมการนะครับ อย่างข้อห้าข้อหกที่บอกไปแล้วก็คือผลรวมเท่ากับศูนย์ถ้ามีประจุผลรวมเท่ากับประจุนะครับสำหรับสารประกอบไอออนิกประกอบไปด้วยไอออนเชิงซ้อนไม่ทราบค่าอันนี้นะครับ เราควรแยกเป็นไอออนบวกไอออนลบก่อนจึงสมมติค่าเลขออกซิเดชันต้องการหา อันนี้ในข้อสามนี้ครูหมายไว้ก่อนนะครับ เพราะว่าอันนี้มันอยู่ในสารประกอบเชิงซ้อนนะครับ เชิงซ้อนซึ่งทำปฏิกิริยากับสารธาตุ transition นะครับธาตุ transition เอามาดูตัวอย่างกันเลยดูตัวอย่างเลย วิธีตามที่พูดมาเมื่อกี้นะครับนี่ครับ เค สอง เอส โอ สี่ ต้องการหาว่า S ตัวนี้นะครับ S ตัวนี้เท่ากับเท่าไหร่นะครับว่าเป็นยังไงนะครับ โดยเราต้องการหาเลข oxidation ของซัลเฟอร์นะครับทำยังไง ถ้าตามวิธีการของเขาก็คือ สมมุติให้ตัวที่เราต้องการหาเป็น A นะครับ อันนี้เป็น A ก็คือตัวที่เราอยากรู้เหมือนคณิตศาสตร์ครับ เป็นตัวแปร เป็นตัวแปรนะครับ K อยู่หมู่ไหนครับโพแทสเซียมอยู่หมู่หนึ่งเพราะฉะนั้นเลขออกซิเดชันเหมือนเมื่อกี้เลยครับเหมือนเมื่อกี้ในข้อบ่งใช้นะครับเหมือนเมื่อกี้เลยนี่ครับ หมู่หนึ่งหมู่สองหมู่สามมีเลขออกซิเดชันตามหมู่ของมันโพแทสเซียมหมู่หนึ่งเพราะฉะนั้นก็มีเลขออกซิเดชันเท่ากับบวกหนึ่งนะครับบวกหนึ่งบวกหนึ่งนะครับบวกหนึ่งมาดูบวกหนึ่งเห็นไหมครับบวกหนึ่งปุ๊บบวกหนึ่งทันทีนะครับออกซิเจนในสารประกอบทั่วไปเราจำได้แล้วครับว่าเป็นค่าออกซิเดชันเท่ากับลบสอง นะครับ เปอร์ออกไซด์ลบหนึ่งนะครับ ซูเปอร์ออกไซด์ลบหนึ่งส่วนสองแต่ใน โอ เอฟ สอง ก็คือมีค่าเป็นบวกสองนะครับอันนี้จำให้ขึ้นใจนะครับเพราะฉะนั้นเราก็จะรู้ค่าคือมีโพแทสเซียมกับออกซิเจนเรารู้ค่าแล้วมีเลขออกซิเดชันแต่ตัวที่เราต้องการจะรู้คือซัลเฟอร์นะครับเพราะฉะนั้นเรามาดูครับ บวกหนึ่งนะครับคูณสองคูณสองแบบไหนก็คือโพแทสเซียมนะครับ มีประจุหรือมีเลขออกซิเดชันเท่ากับบวกหนึ่งนะครับมีกี่ตัวครับให้สองตัวก็คูณสอง นะครับคูณสอง นะครับผลรวมของเลขออกซิเดชันทั้งหมดเท่ากับศูนย์นะครับเท่ากับศูนย์เพราะนั้นตัวนี้เครื่องหมายครูเปลี่ยนนะครับจากลบเป็นบวกนะครับก็ต้องรวมทั้งหมด ก็ต้องรวมทั้งหมดนะครับต้องรวมทั้งหมดเพราะฉะนั้นในชีตอาจจะผิดนิดหน่อยขอโทษนักเรียนด้วยนะครับ บวก A ก็คือตัวที่เราต้องการจะหาซึ่งมี S อยู่แค่ตัวเดียวครับ S ตัวนี้ครับ คราวนี้สี่ครับก็คือลบสองคือออกซิเจนมีเลขออกซิเจนลบสองคูณกับสี่ สี่ตัวไหนก็คือออกซิเจนห้อยสี่ก็คูณกับสี่ครับรวมกันแล้วเท่ากับศูนย์ นี้เพราะมันไม่มีประจุนี่ครับ เค สอง เอส โอ สี่ ไม่มีประจุ เพราะนั้นผลรวมก็เท่ากับศูนย์ตามหลักการการหานะฮะ เพราะนั้นตัวนี้หนึ่งคูณสองเป็นบวกสองบวก A แล้วก็ลบแปดเพราะว่าลบสองคูณสี่เป็นลบแปดนะครับก็บวกลบธรรมดาตัวเลขย้ายข้างนะครับก็ได้บวกหกเพราะฉะนั้นซัลเฟอร์ใน เค สอง เอส โอ สี่ จึงมีค่าเท่ากับบวกหกง่ายไหมครับ ง่ายไหม ง่ายอยู่ ไม่ได้ยินเสียงเลยเสียงน้อย อืม อ้าวมีวิธีที่ง่ายกว่านั้นไหมครับมีทริคง่ายๆเลยครับถ้าสมมุติว่านะครับถ้าสมมติว่าอย่างเช่นตัวนี้นะครับ อ่าถ้าสมมุติว่านะครับวิธีการของเราก็คือ เค สอง เอส โอ สี่ เหมือนกันอีกวิธีหนึ่งนะครับคราวนี้เรารู้อยู่แล้วนะครับว่า K คือบวกหนึ่งผมครูก็จะบอกว่าบวกหนึ่ง S คือลบสอง O คือ O O คือ โทษที S คือต้องการจะหา O คือลบสอง ลบสองนะครับเพราะนั้นก็ใช้ตัวนี้ก็ได้ครับเอาหนึ่ง เป็นบวกสอง อันนี้ลบแปดเห็นไหมครับบวกกันก็ได้ตรงกลางปุ๊บเลยก็คือลบ บวกหกนะครับบวกหก นักเรียนอาจจะบอกว่าลบกันแล้วเอ้าเป็นอย่างมันคือสิเป็นคือมันคือบ่ได้ลบหก มันคือบ่ได้ลบหกเพราะว่าลบแปดบวกกับสองมันน่าจะเป็นลบหกนะครับแต่อย่าลืมนะครับว่าผลรวมต้องเท่ากับศูนย์ ถ้าหากถ้าเป็นลบหกมันจะไม่เป็นศูนย์นะครับต้องเป็นตัวตรงข้ามเพราะว่าเอาสองบวกหก นะครับเท่ากับแปดรวมกันกับลบแปดก็คือเป็นศูนย์นะจ๊ะ เพราะฉะนั้นต้องดูดีๆนะครับอันนี้วิธีการที่ง่ายสุดๆนะครับอ่ะตัวต่อมาตัวอย่างต่อมาครับ หาเลขออกซิเดชันของแมงกานีสนะครับในเปอร์แมงกาเนตไอออนก็คือหา เอ็ม เอ็น นี่เอง เอ็ม เอ็น นะครับ วิธีการเขาก็กำหนดตามขั้นตอนก็คือตัวที่ไม่ทราบค่ากำหนดให้เป็น A นะครับตัวที่ไม่ทราบค่ากำหนดเป็น A ตัวที่ทราบค่าเรารู้แล้วว่าออกซิเจนคือในสารประกอบทั่วไปเป็นลบสอง ลบสองลบสองนะครับอ้าวมาดูครับลบสองคราวนี้มาดู ผลรวมของเลขออกซิเดชันต้องเท่ากับประจุนั้นก็คือ เอ็ม เอ็น โอ สี่ ก็คือ นะครับ เอ็ม เอ็น โอ สี่ ลบเพราะนั้นผลรวมก็คือ เอ็ม เอ็น บวกสี่คูณ O เท่ากับลบหนึ่งนี่นะครับอันนี้คือสมการเริ่มต้นของเรานะครับสมการเริ่มต้นของเราเพราะฉะนั้นก็จะได้แบบนี้ครับ A บวกนะครับลบย้ายมาก็คือบวกเจ็ดตามสมการง่ายๆนะครับเท่ากับลบหนึ่งเห็นไหมครับมาฝั่งตัวอย่างแรกเป็นศูนย์แต่ตัวอย่างที่สองเป็นลบหนึ่งเพราะมันมีประจุเห็นไหมครับเพราะนั้นสารประกอบที่มีประจุก็คือผลรวมต้องเท่ากับประจุเอาง่ายๆนะครับสารประกอบที่ไม่มีประจุ ก็แสดงว่าผลรวมเท่ากับศูนย์แค่นั้นเองเลขออกซิเดชันหาง่ายไหมครับง่ายมากเลยเพราะฉะนั้นก็ได้เท่ากับบวกเจ็ดนักเรียนลองทำแบบฝึกหัดที่ครูให้ไปนะครับสามข้อแต่ละตัว เดี๋ยวเราก็มาดูเฉลยกันนะครับโดยครูจะแปะเฉลยไว้ให้ว่านักเรียนทำถูกหรือไม่ ถ้าหากนักเรียนลองทำแล้วนักเรียนจะได้ไหมเอามาลองดูครับอย่างเช่น เค เอ็ม เอ็น โอ สี่ ต้องการหา เอ็ม เอ็น เอาง่ายครับ K ก็คือบวกหนึ่ง O นะครับสี่ก็คือลบสองเป็นแปดเพราะฉะนั้น เอ็ม เอ็น ก็คือ บวกเจ็ดง่ายๆแบบเร็ว ไม่เข้าใจเดี๋ยวไปดูวิธีทำในเฉลยหรือครูแปะเฉลยไว้นะครับเอามาดู K สอง ซี อาร์ สอง โอ เจ็ด อ้าวคราวนี้ K บวกหนึ่งครับ O คือลบสองอ้าว ยังไงครับคราวนี้ตัวนี้สิบสี่ลบสิบสี่ตัวนี้บวกสองลบกันเหลือสิบสองนะครับแต่ตัวนี้มีสองตัวเพราะนั้นก็คือ สิบสอง หารด้วยสองเท่ากับหกเพราะนั้นคือบวกหก ยิ้มนี่เพราะอะไรครับ ไม่ทัน จักคู่เอาหยังไว้เถอะทะลกอีกแล้ว ไม่ทัน น่าสงสารนะครับน่าสงสารนะครับอ่าไม่เป็นไรครับไม่พุทธาก็ไม่เป็นไรครับแต่ลองลองค่อยพิจารณาดูครับอ่าโอเค อ่าเท่ากับบวกหนึ่งเพราะอะไรครับเพราะโพแทสเซียมอยู่หมู่หนึ่งก็มีเลขออกซิเดชันบวกหนึ่งใช่ไหมครับ อันนี้ เราไม่รู้แหละแต่เราก็คือมันมีสองตัวใช่ไหมครับ ส่วนตัวนี้ต้องการจะหาส่วนตัวนี้ครับ โอ เจ็ด นะครับ ตัวนี้ก็คือลบสองเพราะฉะนั้นตัวนี้คือ บวกหนึ่ง นะครับคูณไป สองตัวเท่ากับบวกสอง ออกซิเจนเห็นไหมครับออกซิเจนเจ็ดก็คือลบสองคูณเจ็ดเท่ากับลบสิบสี่ เอาตัวนี้รวมกันก็จะเหลือตัวนี้ซึ่งตัวนี้มีจำนวนอยู่สองตัวใช่ไหมครับเพราะฉะนั้นก็จะเป็น สิบสอง สิบสอง นะครับลบสิบสองหารสองก็คือลบหกแต่จริงๆมันต้องเป็นผลรวมใช่ไหมครับเพราะนั้นก็เป็นเลขตรงข้ามก็ต้องเป็นบวกหกนั่นเองอืมอืมอืมเข้าใจหรือยังจ๊ะ ไม่ได้ยินเสียงเลย อืม ถือว่าเข้าใจก็แล้วกันครับอืมที่ต่างเอาว่าแล้วใจก็แล้วกันนะครับ ตัวสุดท้ายนะครับนักเรียนน่าจะหาได้ผมใช้วิธีคล้ายๆครูเพราะเห็นประจุแล้วเพราะฉะนั้นผลรวมก็คืออะไรครับผลรวมต้องได้ลบสองอืมง่ายไหม ง่ายเนาะอ่าอันนี้คือเลขออกซิเดชันในการหาเลขออกซิเดชันง่ายไหมครับ ง่ายสงสัยอะไรนะครับเขียนไว้ใต้คอมเมนต์ใน Facebook นะครับเดี๋ยวครูถ้านี่ครูก็จะเข้าไปตอบนะฮะ ขอบคุณนักเรียนที่ร่วมรับชมครับคลิปนี้ก็มีแค่นี้ครับขอบคุณครับ
ลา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 มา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 ออกมาเต้นลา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 มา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 ออกมาเต้น